เธอเชื่อไหม ฉันทะเลาะกับใครอ่ะ ก็ไม่สนุกเหมือนเวลาฉันทะเลาะกับเธอ เธออาจจะอยากปล่อยฉันไป แต่ฉันปล่อยเธอไม่ได้ เธออยู่กับฉันตลอดไปนะรำ คราวก่อน ที่ฉันขอเธอแต่งงาน เธอบอกว่าฉันขอเธอแต่งเพราะอยากได้ลูก ไม่ใช่เพราะอยากได้เธอ แต่ตอนนี้ ไม่มีลูกแล้ว คราวก่อน เธอบอกฉันไม่มีแหวน
ไม่ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้เราขอร้อง เราไม่อยากฝันอะไรเกินตัวอีกแล้ว เราทนเจ็บเพราะความผิดหวังอีกไม่ไหวแล้ว
ไอ้รำ เธอจำได้ไหม เธอเคยบอกฉัน ว่าไม่มีใครรู้จักฉันดีเท่าเธอกับคุณนุ่น เธอจะทิ้งฉันไปได้จริงๆหรอรำ
คุณอาควรจะได้ผู้หญิงที่ดีกว่าลำ
ฉันไม่ใช่เด็กนะ ฉันรู้จักรักมาพอแล้ว ตอนนี้ฉันอยากรู้จักคำว่าความสุข ความสุขที่ได้ดูแล เด็กที่ฉันเห็นมาตั้งแต่เล็ก เด็กอวดเก่ง ที่ทำเป็นร้องไห้ไม่เป็น แต่พอไม่มีใครเห็น ก็จะวิ่งไปร้องไห้คนเดียวหลังบ้าน เด็กที่คอยพูดจากวนประสาทฉัน เธอเชื่อไหม ฉันทะเลาะกับใครอ่ะ ก็ไม่สนุกเหมือนเวลาฉันทะเลาะกับเธอ เธออาจจะอยากปล่อยฉันไป แต่ฉันปล่อยเธอไม่ได้ เธออยู่กับฉันตลอดไปนะรำ
ถ้าลำบอกว่า ลำจะอยู่กับคุณอา คุณอาจะเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะ
ฉันไม่เปลี่ยนใจ ฉันขอโทษที่ฉันเห็นแก่ตัว ที่ฉันไม่นึกถึงความรู้สึกของเธอ ฉันสัญญาว่าฉันจะแก้ตัวใหม่ จะดูแลเธอ จะรักเธอเหมือนที่เธอรักฉัน
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น